ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ ปกติจะมีอีกคลิปนึง แต่คลิปที่แล้วแอบลบไปนะคะ ก็ขอมารีวิว Anello ที่ชอบใช้ละกัน ตัวนี้คือซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ของเดิมจะเป็นตัวนี้ค่ะ อันเนี้ยเพื่อนหิ้วมาจากญี่ปุ่น ไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ซื้อมาไม่เกิน 2,000 นะคะ คือเพื่อนหิ้วมา แล้วเขาก็บอกว่ามีของนะอะไรอย่างนี้ ส่วนสติกเกอร์อันนี้นะคะ ลูกเป็นคนติด ตัวเนี้ยก็ใช้มาประมาณ 3-4 ปีละ ก็ค่อนข้างทน ไม่มีขาดเลย อันนี้ยัดเยอะมาก ยัดทิชชู่ ยัดนู่น ยัดนี่ แล้วก็มีซิปปกติก็ไม่มีซิปแตก ไม่มีอะไรเลยนะ มีจุดหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ คือมันนานมากแล้ว แล้วก็มันบีไม่ใช่คนทนุถนอมของ นะคะ ลาก บอกเลยว่าลากทุกงาน ตรงนี้เห็นความทุเรศไหม คือ ว่าสามีเอาไปจุ่มหม้อน้ำแกงนะคะ ก็เลยเย็บไปซะเลย น่าเกลียดแหละ จริงๆไม่ควรทำหรอกกระเป๋ามันก็ประมาณ 1,700 1,800 ถึง 2,000 ตอนนั้นมันคือออกมาใหม่ๆเลย ไม่ค่อยมีขาย แล้วก็ลดราคาเท่านี้ งานข้างในก็ค่อนข้างดี ไม่มีลอกอะไรเลย ตัวนี้คือโละแล้วนะ แต่เอามาให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน ส่วนที่จะมีประเด็นที่ว่าตัดสินใจเปลี่ยนดีกว่าก็คือตรงนี้ มันจะเป็นเหล็กใช่ไหมคะ มันจะทะลุออกมา นี่ด้วยเห็นไหม อันนี้ก็แอบเย็บไปแล้ว คือมันก็ลากได้ แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็นอันใหม่ ก็เลิกใช้ไปแล้ว อ่ะ มาดูอันนี้กันดีกว่า อันนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ที่มัมบีซื้อมาเลย สีจริงจะค่อนข้างดำกว่านี้ อ่ะ เดี๋ยวลองปรับภาพให้ดูสีจริง ปรับภาพไม่ได้อ่ะ อ่ะ สีจริงมันจะดำสนิทเลย ดำสวย มันเป็นรุ่นเหมือน อะไร PVC อะค่ะ มันจะกันน้ำ ตรงนี้ซิปมันดูนะ ค่อนข้างกัน อ่ะ กันน้ำก็คือน้ำไหลผ่านไม่ได้ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยมีผลอะไรหรอก ก็อย่าเอาไปโดนน้ำมาก ใส่ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ถ้าเวลาฝนตกหนักๆ ตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะจุได้เยอะกว่าตัวเก่า เห็นปะ ตัวเก่ามันเล็ก ใหญ่กว่า แต่อันเนี้ยแพงกว่านะ ลดราคาแล้ว 50% ตกประมาณ 1,900 กว่าๆมั้งคะ จำไม่ค่อยจะได้แล้ว ข้างในนี้มีแบ่งช่องให้ด้วย สามารถใส่ได้ถึงพวก iPad เลยนะ แต่มัมบีก็ใส่โทรศัพท์ธรรมดา เนี่ย ติดต่างนะ ตัวนี้ก็หน้าจอใหญ่ ก็ใส่ไปเลย ใส่ไปแบบนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็เสียบของได้เหมือนเดิม ถ้าโทรศัพท์ใครเล็กก็เสียบตรงนี้ได้ มันหยิบค่อนข้างสะดวกอะค่ะ ส่วนของก็เป็นพวกกระเป๋าสตางค์ของคุณผู้หญิงก็ทิ่มเป็นแนวตั้งไป อย่าไปทิ่มเป็นแนวนอน มันรื้อขนยาก เห็นกันไหมเอ่ย โอเค ส่วนข้างหลัง ไฮไลท์นี้จะเป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็คือเปิดได้ มัมบีจะใช้พกทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรที่แบบยัดๆได้ งานก็ค่อนข้างดี แล้วก็ประทับใจ คือรุ่นเนี้ย ถ้าปัจจุบันนะคะ มันจะแพงกว่ารุ่นเนี้ยอยู่ประมาณ บวกลบ500อ่ะ จำไม่ได้นะคะ ก็ลองดูถ้ามีกำลังมัมบีว่ารุ่นเนี้ยสวยกว่า สวยกว่าจริงๆ คือข้างในมันสามารถจุของได้เยอะ สีก็แล้วแต่เราชอบอ่ะ ไปดูช็อปที่มันคล้ายๆกับว่ามีของให้เลือกเยอะ มีสีของไม่ขาดนะคะ ซิปก็เวลารูดมันจะปิดสนิทนะ มันไม่เข้าแบบนี้ อย่างนี้ไง ข้างบนก็เหมือนกันนะ ตัวซิปมันเหมือนกัน ก็มีตรงนี้ด้วย น่าจะไว้ห้อยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สรุป Anello ตัวนี้ไม่รู้ว่าช็อปมันติดป้ายว่าลด 50% จากเท่าไหร่หรือเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มัมบีซื้อมาเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 1,900 จริงๆ ถ้ามีบัตรSCB หรือบัตรอะไรที่ร่วมโครงการของเขาอะร่วมเหมือนคะแนนแทนส่วนลดอะไรเงี้ยก็อาจจะลดได้เพิ่มอีก 100-200 นะคะ ก็ประทับใจดี ส่วนมากก็ เรามีลูก ตรงนี้ก็จะไว้ขวดน้ำมั่ง ทิชชู่มั่ง ของเล่นเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถามว่าทนไหม จริงๆมันบีบอกเลยว่าทนแน่นอน ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรกับเขาหรอกนะคะ แต่คือแบบมันต้องเป็นประมาณว่า working woman หน่อยไง แบกไปได้ทุกอย่าง ใส่กับชุด ใดๆก็มักจะเข้าเพราะเป็นสีดำแล้วก็ดูเรียบร้อย ส่วนตัวเนี้ยทนมากนะ ยัดเสื้อหนาวตุ๊กตานู่นนี่นั่นไม่ขาดเลย ก็ถือว่าโอเค ตรงเนี้ยไปซักมัน มันก็เลยลอก เอาแปรงไปถูๆมันลอกเลยนะ สติกเกอร์ไม่กล้าแกะนะ ลูกเป็นคนทำให้นะคะ ก็มีลูกอ่อนก็ลองดูนะคะ ใครที่ พอที่จะ สนใจก็ลองไปดูช็อปใกล้ๆบ้านนะคะ อันนี้มัมบีซื้อในห้างค่ะ ไม่ค่อยซื้อข้างนอก เพราะปกติในห้างจริงๆเวลามันลดราคา เดินดูดีๆมีของลดราคาเยอะมากมากๆ แล้วก็คุณภาพหรือการเก็บของเขาอะมันดีกว่านะคะ แต่ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามน้องผู้กันขยันรีวิว หรือว่าผู้กันแอนมัมบีนะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ใครสงสัยสอบถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย